สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดกันประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:30 นก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยก็คือ BTC USDT นั่นเอง ตอนนี้ BTC USDT อยู่แถวบริเวณ 87,394 ก็ตามที่คุยกันเมื่อวานนะหากเขายังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 93,500 ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 80,000 ซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถยืนเหนือ 93,800 500 ได้นะก็คืออาจจะลงมาด้านล่างได้เช่นกัน แต่หากเขาจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 100,000 ได้อีกครั้งก็ต่อเมื่อต้องรีบขึ้นไปยืนเหนือ 93,500 ให้ได้ เพราะไม่งั้นก็ยังมีโอกาสลงต่อมากกว่าขึ้นนั่นเอง ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ถัดมากราฟนี้ก็คือกราฟของน้ำมัน WTI นะครับ น้ำมัน WTI ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 58.57 ก็ตามที่คุยกันก่อนหน้านี้นะว่าหากเขายังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ 59.40 ได้เนี่ยเขามีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 57.2 ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะ แต่หากเขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 59.40 ได้เนี่ยเขาถึงจะมีโอกาส rebound ขึ้นไปแถวบริเวณ 60.4 โดยประมาณนั่นเอง ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ส่วนกราฟนี้ก็คือกราฟของทองคำโคเมกนั่นเอง ตอนนี้ทองคำโคเมกเขาอยู่ที่บริเวณ 4,075 จุด ซึ่งตามที่คุยกันเมื่อวานเนะหากเขาไม่สามารถยืนบริเวณ 4,080 จุดได้เนี่ยเขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 4,020 แต่หากเขากลับขึ้นมายืนเหนือ 4,080 จุดได้เนี่ยเขาถึงจะมีโอกาส rebound ไปทดสอบเส้นฟิโบ 161.8% แถวแถว 4,160 นั่นเอง และจุดเฝ้าระวังที่สำคัญของทองคำโคเมกเลยก็คือ 3,950 นั่นเอง เพราะหากหลุดบริเวณ 3,950 เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตีฟิโบนัชชีให้ใหม่อีกทีนะ ส่วนกราฟนี้ก็คือกราฟของ SET Index บ้านเรานั่นเอง เมื่อวานเขาปิดที่บริเวณ 1,281 ก็ตามที่คุยกันเมื่อวานนะ หาก SET Index สามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,284 ได้เขาถึงจะมีโอกาส rebound ต่อได้ แต่ตอนนี้เขายังติดบริเวณ 1,284 นั่นเอง ดังนั้นตอนนี้เขาก็คงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ 1,260 จนถึงประมาณ 1,284 โดยประมาณนั่นเอง ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ วันนี้ InvestDD ขอมาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย